ยามเช้าค่ะทุกคนดูเจ้าแครอทวันนี้เพื่อนไปไหน วันนี้เพื่อนไปไหนลูกเพื่อนไปไหน วันนี้เพื่อนแครอทกลับกันหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้เจอพี่ป๋องแป๊บหนึ่งนะคะ แครอทก็เลยออกมาเล่นคนเดียวนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก งงอะสิงงอะสิ เพื่อนไปไหนหมดนะ เพื่อนไปไหนหมดนะไปลูกไป ไปเร็ว มา ออกมานี่ออกมานี่ รถนะลูกหลบมาก่อนหลบมาหลบถนนหลบรถ นี่ก่อนไม่ไป ไปไหน ป้าไปทางนี้มาเร็ว มองหาเพื่อนนะคะทุกคน วันนี้อากาศก็ดีนะคะ เฮ้ยรถรถรถ รถ <laughs> อะไร วันนี้เพื่อนไม่มาเลย เพื่อนไม่มาเลย แครอทก็เล่นคนเดียวไปนะคะ ที่เป็นของเราเล่นไปเลยลูก แต่ว่ามันจะแฉะนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอเวลาเขาเข้าบ้านเราก็ล้างขาทำความสะอาดน้องเขานะคะ น้องแครอทนี่คือ ต้อง รับยาที่แบบว่าเป็นแก้เห็บหมัดแล้วก็ ยาพยาธิหนอนหัวใจอะไรเงี้ยนะคะ กันได้ 5-6 อย่างนะคะ ก็คือเม็ดเดียวอยู่นะคะ ชอบไปฉี่ใส่ล้อรถเขา <laughs> มานี่ลูกนะ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ความน่ารักของน้องแครอทนะคะ บีเกิลน้อยแครอท ตอนนี้อายุ2 ขวบกว่าแล้วค่ะ นี่เป็นที่จอดรถ มีคนมาจอดรถเยอะนะคะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว หนีไปไหนไม่รู้ ไปหลบอยู่ไหนวะ <coughs> เมื่อคืนฝนตกเลยแฉะ เอ้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เอง มาสวัสดีครับก่อน <coughs> สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เอาละ เอาละเจอพวก มีคนเข้ามา เอาละเอาละ ไงลูก มีใครมา เพื่อนมา เพื่อนมา ดู สองตัวนะเขาอยู่แถวนู้นนะคะ ถ้า เจ้าแครอทเห็นจะวิ่งไปใส่เขา <coughs> ไปหาเพื่อน มีเพื่อนมา มีเพื่อนมาเล่นด้วย มีเพื่อนมาเล่นด้วยเหรอ อันนี้ อือหือ พร้อมบวกตลอดเวลา <coughs> ขออภัยนะคะ แต่ว่า น้องสองคนนะเขาไม่ดุนะคะ แต่ว่าแครอทนี่ดุ แครอทนี่แบบจะไปไล่เขานะคะทำไมลูก สงสัยเหรอว่าเพื่อนจะมาเล่นด้วย นี่ ดูท่าแครอทซะก่อน อันนี้เพื่อนสองคน เพื่อนสองคนนี้มาเรื่อยนะคะ ไม่รู้จักชื่อเลย <laughs> แต่ก็เจอกันบ่อยค่ะ แครอทเขาจะไล่เขา ว่าอย่ามายืนจ้องกันอย่างนี้นะ มาจ้องกันทำไม มาจ้องกัน จ้องกันจ้องกันจ้องกัน จ้องกันเข้ามา ทำไงดีลูก มาแล้วโอ้ย หมอบรอเลยเหรอ หมอบรอเลย แครอทยอมแล้วโอ้ไม่กลัวเปื้อนเลยลูก แครอทยอมแล้วครับ แครอทยอมแล้วครับ อยากเล่นกับเขานะคะ ไปเจอแครอท ไม่สงสาร <laughs> โอ้ยเอา สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อน ไปเล่นกับเพื่อนไปเร็วลุกลุกลุกไป อะไรเนี่ย หมอบรออะไรขนาดนั้น ลุกเร็วลูก <laughs> แครอทเป็นเจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นยอมไปหมด สวัสดีครับพี่ๆ เเครอทอยากเล่นด้วย มาลูกมาเร็ว เดี๋ยวแม่ไปหายังไงลูกโอ้โหวันนี้ก็นั่งรอกลางถนนไม่กล้าเข้ามาหากันนะคะ มาเร็ว รอด ไอ้ยะ สรุปแล้วยังไง เขาอยากเล่นกันนะคะ